สวัสดียินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันที่ Candy Bonanza ค่ะ ไหนใครรอเกมนี้บ้างเรากลับมารีวิวให้ตามคำขอแล้วนะคะ เรามีทุนมาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ เล่นกันอยู่ที่เบ็ดละ สี่สิบ บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันวันนี้ทุนเยอะมากจะได้กำไรเยอะตามทุนหรือเปล่าเนาะเกมนี้นะคะเป็นเกมใหม่นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหม่มาก เพราะว่าบางคนอาจจะเคยเล่นกันมาแล้วเนาะ เจอบางช่องรีวิวไว้แล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับช่องเราก็ยังถือว่าเกมใหม่อยู่นะ เพราะว่าเราก็เพิ่งรีวิวได้ไม่กี่คลิปสำหรับเกมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เคยดูแล้วดูอีกก็ได้นะ เพราะว่าเราเล่นใหม่ทุกครั้งที่มารีวิวให้ดูนะคะ ไม่มีเทสแน่นอนค่ะว้าว free spin มาสามอันแล้วนะคะ มาดูกันว่าแถวสุดท้ายจะได้อันที่สี่ไหม ไม่ได้อะไม่ได้อะแต่ไม่เป็นไรได้มาแล้วสิบรอบนะคะ กด สตาร์ท ไปเลยค่ะ สิบรอบหมุนฟรีจะให้กำไรเราถึงร้อยหรือเปล่า หรือถึงพันหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะ ตอนนี้กำไรยังไม่กี่บาทเองอะเหลือแค่สามรอบสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ยังได้ไม่กี่ร้อยเลยเหลือแค่ไม่กี่รอบเท่านั้น ต้องแตกหนักๆแล้วนะ สามรอบสุดท้ายนี้เอาละค่ะ มาแล้วค่ะ วายสามตัวมาแล้วค่ะ แตกกันมาแล้วค่ะ น่าจะถึงพัน น่าจะถึงพัน เหลือแค่สามรอบสุดท้ายเท่านั้นนะ บิ๊กวินเท่าไหร่เดียวเท่านั้นนะ เห็นสีสันน่ารักขนาดนี้แต่เวลาแตกทีแตกโหดมากๆนะคะ เหลือรอบสุดท้ายค่ะ ยังได้อยู่ค่ะ คูณแปดไปเลย คูณเก้าไปเลย เออ สิบรอบหมุนฟรีได้มาทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็คือ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก บาทค่ะยังไงก็คือกำไรเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเนาะเราได้มาจากการหมุนได้ฟรีนะคะ ตอนนี้กำไรเรา สามพันเจ็ดร้อยสี่ บาทแล้วนะคะ เอาไปถอนได้หมดทุกตัวเลยนะ ถอน สามพัน ก็ได้ ถอน สามพันเจ็ดร้อย ก็ได้นะคะ ใครอยากให้รีวิวเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะคะ ใครดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจเราด้วยนะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ